สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพา ให้ชมอ่าหลอดวาล์วเยื้องนะครับของทางร้าน ก็ทางร้านจะทำแบบ อ่าถ้าลูกค้าสั่ง สเต็ปห้าสิบหกวาล์วโซ เราก็จะทำเป็น อ่าอยู่ในเบ้าฝาให้นะครับ มันจะไม่ล้นจนเกินไปนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า ผมทำการเยื้องหลอดวาล์วตัวนี้ มันเยอะเกินเนี่ย เวลาลูกค้าทำ อ่าตรงเบ้าฝา ส่วนนี้นะครับ มันจะทำยากนะครับ แล้วก็อาจจะต้องขยายเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันจะทำให้หลบวาล์วยากนะครับ เพราะว่าถ้าเยอะเกินมันจะล้นลูกนะครับ ก็อันนี้เป็น อ่าหลอดเยื้องของทางร้านเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหลอด ใช้ทองเหลืองเฉพาะของเรานะครับ แล้วก็ทำการเยื้องศูนย์ให้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะครับ ไอ้ศูนย์ตัวบนตัวเนี้ย ยังไงมันก็ตรงครับ ยังไงมันก็ตรงกับค้อนอยู่แล้ว อ่ะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือ ตรง จุดเยื้องช่วงท้ายนะครับ ที่เราจะใส่ดอกวาล์วนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้อ่ะนี่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างคือ ของผมเนี่ยสามารถใส่แทนรูเดิมรูของหลอดเดิมได้เลยนะครับ รูของหลอดเดิมคืออะไร ไอ้รู ตัวนี้ครับ ก็คือเราสามารถตีหลอดลงได้เลยนี่นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้แทนได้เลยนะครับ แล้วก็ตามสเต็ปใบวาล์วที่ลูกค้าสั่งได้เลยนะครับ อ่ะผมก็จะมีอันนี้เป็นของรุ่นเวฟร้อยนะครับ เป็นวาล์ว ขนาดไทเกอร์ ตั้งแต่ ลูกห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหกนะครับไทเกอร์โซนิกทำได้หมดนะครับ หลอดอันนี้สามารถทำได้แค่ถึงแค่โซนิกนะครับ จะเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับผม สำหรับฝาเวฟร้อยนะครับ แล้วก็มีโอนะครับ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้ก่อน อันนี้คือหลอดที่ ผมได้ทำการ ทดลองนะครับ ก็คือเจาะ อ่ะนี่นะครับ ภาพมันจะไม่ค่อยสวยหน่อย อันนี้เป็นหลอดเทสนะครับ อ่ะก็อันนี้เป็น บ่าสามสิบมิลนะครับ แล้วก็ ใช้ดอกวาล์วไทเกอร์นะครับ เราก็ ทำการปรับ อองศาเบ้าเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่ห้าสิบสี่มิลนะครับ อ่ะเราก็ทำการเยื้องให้มันแบบ match พอดีกับช่องเบ้าฝานะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ว่าจะเอาเบ้าฝาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็พื้นฐาน standard มันนะครับ ก็รูเดิมมายังไงค้อนวาล์วมันก็จะจับอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ มันมายังไงมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ มันไม่ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ว่าบางรุ่นบางคันเนี่ย เท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย มันจะเยื้องอยู่ประมาณนี้ก็มีนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่นะครับ standard เลยนะครับ บางคันก็จะมาอย่างนี้ อ่ะ ก็คือถ้า standard มายังไง รูตรงกลางกับกระเดื่องวาล์วก็จะไปอย่างนั้นนะครับ มันจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ อ่ะ นี่นะครับผม สำหรับหลอดเยื้องทางร้านนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งพวก มีโอ เวฟร้อย เวฟร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบไอ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าปาวานได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งงานไว้นะครับสำหรับหลอดเยื้อง นี่นะครับ ทนนะครับ อันนี้ผมใช้องศาไม่ได้เยอะนะครับ สังเกตว่ามันจะมีเนื้อข้างข้างบนยังเยอะอยู่นะครับ ผมไม่ได้ใช้องศาที่มันมากขนาดที่มันอ่าบางนะครับ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่อึดแล้วก็อยู่ในกลางๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าลูกค้าถ้าจะใช้วาล์วใหญ่จริงๆเนี่ย ผมก็จะมีคำแนะนำไปให้นะครับ ว่าเราสามารถใช้ได้แค่ไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ใช้ใบขนาดไหนมันทนนะครับ แล้วก็หลอดวาล์วเนี่ย limit เยื้องเนี่ย แบบทนๆเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับ